สวัสดีตอนสายๆท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องพวกป่ายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าตอนนี้แปดโมงกว่าแล้ว ตื่นเช้ามากะแดดแดด เจอแต่แดด ฝนก็บ่ตก แต่พอช่วงบ่ายมาเพิ่นมืดฝนเนี่ยช่วงบ่ายช่วงค่ำมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อากาศร้อนร้อนแต่เช้า แต่พอบ่ายมาก็มืดฝน อยู่ไสแน่ฝนตกพี่น้องจ๋า บ้านบ่หมีคือแห้งแล้งคักแท้ปีนี้ ฝนตกสองเทื่อ หญ้ากำลังเขียวเพราะว่าฝนบ่มาอีก งัวก็ฮอดบ่มีหญ้าสิกิน ทีมงานขายไอติม ถืกใจอากาศร้อน แดด ฝนบ่ตก นี่คือความหวังของอาชีพค้าขายพี่น้อง เขาเจ้าบ่อยากให้ฝนตกเด้ แห้งแล้งแห้งดีเขาเจ้าว่า
สบายดีพี่น้อง
สิขายฮอดเดือนใดนี่เหรอ
ขายจนมันเช้าฮ้อน ฝนตก
ซ้ำสิขาย หลังจากปกติในปีนี้มันสิหนาวแบบเกือบทั้งปีเด้ หนาวหลายหลายเดือนอยู่ห้างก็สิมาเริ่มฮ้อนวังเมษานี่ล่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งของทีมงานขายไอติม ออกจากคันแล้วมื้อนี้เอาที่เหลือหายไปใส่เบิดล่ะ
พี่น้องสายบันเคิมนักครูน้องอีเหลืองมื้อนี้ตาม
เอาเจ้าเฮ็ดหน้าดำหรือหน้าหวานปีนี้หน้าหวานบ่
เฮ็ดหน้าง่ายเฮ็ดหน้าเชียงเหมียงหวานเลย
เอาบ้านในหวานบ่นี่
ยังยัง
เอาบ้านอื่นเขาเจ้าคืออันหว่านเขาแล้ว
หวานโลด
แล้วก็เฮ็ดหน้าหว่านกันพี่น้องหน้าแล้วบ่หลาย
หน้าบ่หลาย
ส่วนใหญ่แล้วก็ขายจังซี่
เรา
แต่เราสิหว่านหลายอยู่รอฝนตก
เราเฮ็ดหน้าหวานผู้ใหญ่ขายไอติมเอาไปดำเราเฮ็ดหน้าหวาน
เตรียมออกไปขายไอติมเนาะไปขายแต่เช้าหลายกับบ่มีคนซื้อเนาะส่วนใหญ่ก็ช่วงเสี่ยงเที่ยงช่วงบ่าย
อืมพันหก
ทำมาหากิน แดด ขนาดอันนี้ยามเช้าเด้พี่น้อง ถ้าช่วงบ่ายแฮ่งก็สิร้อน แดดแต่เช้า ทำอะไรยายลุน
เลาะพระอาจารย์
ล่อผาย
สบายดีจ้า
เพิ่นสิเข็นฝ้ายพี่น้องจ๋านี่
จักมีแต่แนวเห็ดกล่องอยู่แค่นี้
อืม ดีดแล้วก็มาล่อ ล่อแล้วก็สิเอาไปเข็นบัดทีนี้ ถ้าเข็นเทื่อเดียว เข็นนั้นเป็นเส้นฝ้าย ชีวิตประจำวันยายลุน วนเวียนแต่อยู่กับมันกับหูก กับฝ้าย
จักจะกวักจักจะคนจักจะดีจักจะเลาะอืม
เพิ่นยาอันตำหูกทอผ้าแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าสิตำอีกรอบจักสิได้ตำหรือบ่ได้ตำ
สิเริ่มใหม่มึง
เพราะว่ายังสิมาเข็นอีก
มื้ออื่นจะสิคนกวักบ่ทันแล้วยังตอนหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ไปกวักว่างตัวใดเข้าตัวนั้น
สิดีดเบิดนี่บ่จั่งอันสิเข็นเนี่ย
อืม
เข็นเทื่อเดียว
ยังเท่านั้นอีกมื้อหนึ่งก็คือสิแล้ว
ขบวนการทอผ้า อันนี้เบื้องหลังกว่าสิเป็นเส้นฝ้ายเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเพิ่นอันเข็นพุ่นละ จากอันหมากฝ้ายก็มาอิ่ว อิ่วมาแล้วก็เอาเพิ่นเอามาดีด ดีดให้มันฟูให้มันเป็นเนื้อละเอียด ดีดแล้วแล้วก็มาล่อ เป็นม้วนเป็นม้วน ล่อแล้วก็สิมาเข็น เข็นนั้นเป็นเส้นฝ้ายบัดทีนี้เนาะ บ้านเฮาพี่น้องจ๋าเวลาว่างบ่ได้มีงานประจำเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆตื่นมาก็ตามหาคุณยาย จักอยู่สวนใด สงสัยบ่ทันได้กินฮอดข้าวเช้า ตื่นนอนมาแล้วเข้าสวนโลดเด้ ไปหาอยู่สวนนั่นก็บ่เห็น พู้นเห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาสวนนั่นสวนดอกกระเจียว แห้งแล้งฝนบ่ตกดอกกระเจียวกำลังว่าสิออก สวัสดีคุณยาย
สบายดี
กินข้าวเช้าหรือยังนี่ ฮะ เอาคือกินแต่เช้าแท้มื้อนี้แต่เก่าอันคือบ่ทันกินข้าวเพิ่นว่ากินแล้วแล้วข้าวสวน ดอกกระเจียวกำลังโผล่อุ้ยคันแม่นมันซุ่มนี่มันแฮ่งสิออกหลาย แต่ว่าคุยจิรอคุยจิโปมก็หลายเด้พี่น้องนี่แม่นเนาะแต่มันแห้งแล้งมันก็สิบ่ค่อยใหญ่อันนี้ยายรุ่นเพิ่นนั่นไถปลูกอ้อยนี่เพิ่นสิปลูกมาฝั่งนี้นึกว่าเพิ่นสิปลูกถั่วดิน แต่ทีนี้เพิ่นว่าสิปลูกขยับมาทางนี้ยายสับดอกกระเจียวนี่นะเอาเมื่อลวกโลดกำลังป่งเด้พี่น้องมันกำลังสิออกแต่ว่าเนี่ยแต่มันแห้งแห้งในดินมันบ่ได้ซุ่มจากดิอันนี้คือดอกกระเจียวท่านผู้ชมกำลังโผล่ดอกมันสิออกเกิดก่อนต้นเนาะนี่อันนี้เห็นบ่มันเป็นปีอันดอกมันขึ้นมาอยู่เนี่ยโผล่แล้วยายซับเอานี่นี่เดี๋ยวมันสิเอาเดี๋ยวมันสิแก่นี่ดอกกระเจียวหวานพันธุ์เพชรน้ำผึ้งปีนี้ก็เป็นปีที่สองสับหัวมันสิยายยืดใส่ละอืมนี่ดอกใหญ่ๆอวบๆแต่ว่ามันแห้งพี่น้องบ่มีฝน
เละกระโดดเออ
เนาะ ดินมันแห้งมันก็เลยบ่ออกหลายแท้จริงนะมันก็สิออกดอกเริ่มเดือนนี้แหละแต่ว่าในบ้านเขาเจ้าปลูกขายกำละสิบบาท
น่ะ มีบริโภคน่ะ
พอเขาเจ้าหดน้ำแล้วทีนี้มันออกแต่หัวปีนี่นี่กำลังออกหลายเพราะว่าแพร่แหว่อยู่นี่นี่ท่านผู้ชมดอกกระเจียวดอกกระเจียวแดงนี่มันกำลังออกนี่แม่นเบิดเด้นี่นี่แต่ดินมันแห้งพอแล้วยายสับรถอืมมันกำลังเป็นปีดอก
นี่กันจะโต
นี่ นี่ยาย
น้อย
สับนี่ ดอกกระเจียวท่านผู้ชม
ฝนตก
นี่ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวรอลุ้นปีนี้สิออกหลาย บอกเขาเจ้าว่า ปีที่สองที่สามเนี่ยมันสิออกหลาย นี่มึงแน่นี่กำลังกำลังโผล่อยู่เนี่ย นี่กำลังออก ฝนบ่ตกมันเลยออกบ่หลาย นี่ยาย
เป็นบ้าน
อันนี้ปีมันนี่เนี่ยกำลังออกกำลังออก ดอกกระเจียวกำลังโผล่ดอกกระเจียวธรรมชาติมันก็ออกอะเด้หม่องเขตที่ฝนตกอ่ะเนาะเขาเจ้าก็ขายอยู่ แต่แถวบ้านดอกกระเจียวธรรมชาติบ่ค่อยมีแล้ว หายาก สมัยแต่ยังน้อยน่ะหลายอยู่ แต่ซุมื้อนี่มันดับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ปลูก กำลังโผล่อันนี้ก็ว่าสิปลูกอ้อยยังบ่ได้ปลูกเพราะว่ามันฝนบ่ตก ตัวที่เพิ่นนั่นปลูกฝั่งนี่นะเพิ่นหั้งกะกบดินเนาะเนี่ย แต่ว่าบ่ได้ปลูกเพิ่มดอก ต่อเก่ามันกำลังปงอยู่ หลังจากที่ตัดขาย มันก็เริ่มแตกใหม่เพิ่นก็เลยกบมื้อวานก่อนเนี่ย ไถกบ มันออกแล้วคันแม่นฝนตกมันก็สิงามอยู่ ปีนี้อ้อยบ่พอขายเด้พี่น้อง เห็นบ่แปลนเอิดเติดเนี่ยยังเหลืออีกจุ่มเดียวเนี่ย ขายดิบขายดี ช่วงอากาศร้อนเขาสั่งทีละยี่สิบขวด ยี่สิบสามสิบ อุ้ยนี่ยาย ดอกกระเจียว นี่ท่านผู้ชม นี่ นี่ดอกหนึ่งเนี่ย อุ้ยนี่หลายดอกอยู่แต่ว่ามันกำลังออกเนาะ ก็ยามันถอยาย มันแห้งเดี๋ยวมันกะอันนั้นเอง นี่นี่ ตัวนี้นะ ตัวกำลังโผล่ ตัวนี้บ่ต้องเอาดอกมันมันยังน้อย นี่ นี่ กำลังออก ไปเมื่อยาย มันแดด กำลังโผล่น่ะหลายเนาะกำลังอันเป็นปีนิดหน่อย ดอกกระเจียวยังรอฝนตกอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งปีนี้มันสิออกหลายกว่าเก่าบ่ ถ้าปีที่สองที่สามมันสิก่อใหญ่แล้วมันก็สิออกดอกหลายเนาะ ปลูกบ่หลายดอก โอ้พี่ดอกหนึ่งยาย นี่ จักเราหาสับหยัง หญ้าจนสิบ่มีให้สับ เมื่อวานนี่ก็ไปกวาดจูดแถวขั้นสารไหม้เรียบเบิด พอละยายไปไปออก แดดฮ้อนแล้ว
มีพระคุณปลูกแบบนี้เนาะ
หญ้าก็ตายคักตายแน่เด้ พู้นแหละฝนตกพู้นแหละจังสิเขียวขึ้นมาอีกรอบ เนาะ เนี่ยมีแต่คุยจิโปมพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องจ๋ามากนี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ
สบายด
ไปีแล้วท่านผู้ชมสบายดี
อะไร
แถวนี้มีต้นติ้วต้นเต่า เนาะ ต้นไม้ธรรมศาสตร์ แดดร้อนแล้ว
ม่วงก็เป็นลายหน่วยเด้